ไปดูกันที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ย บี โอ เจ Watcher นะครับ มี expect cut bond buying next week ญี่ปุ่นเนี่ยใช้นโยบายเรื่องของการคงดอกต่ำๆนะฮะแล้วก็ต้องการเงินเฟ้อ เพราะว่าเขาเงินไม่เฟ้อมานาน เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็เห็นข้าวของเนี่ยถ้าย้อนกลับไป สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีเนี่ยมันก็อยู่อย่างนั้นนะนะจนกระทั่งเรารู้สึกว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นของถูกไปแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เราไปเที่ยวญี่ปุ่นของแพงมากนะ ยี่สิบ ปีก่อนตอนนี้มันไม่ใช่นะฮะเราก็รู้สึกว่าซื้อได้อะไรได้นะฮะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามีความพยายามอย่างหนักนะในการทำให้เกิดเงินเฟ้อนะฮะตอนนี้ก็เฟ้อขึ้นมาพอสมควรแล้วนะข้าวของญี่ปุ่นเริ่มขยับเขยื้อนแล้วก็แพงขึ้นนะแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากอยู่กับเงินฝืดแบบนี้มาเป็นระยะเวลานานนะเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยการไปขึ้นราคาเนี่ยคนญี่ปุ่นรับไม่ค่อยได้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เข้าสู่ aging society นะฮะเรื่องของคนอายุเยอะแล้วด้วยนะคนแก่ๆเนี่ยเขาไม่โอเคนะกับของแพงๆอ่ะนะฮะเขาค่อนข้างใช้อย่างประหยัดมัธยัสถ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้นะฮะงั้นมันยังเป็นคอขวดอยู่นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็เล่นนโยบายนี้มาสักพักแล้วนะเรื่องของการทำ วาย ซี ซี Yield Curve Control แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องปริ้นเงินมาเพื่อซื้อบอนด์แบ็กนะเพราะว่ามันมีแรงเทขายบอนด์ไงนะฝั่งอเมริกาดอกเบี้ยสูงฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำก็เกิด carry trade กันไปนะแล้วก็รัฐบาลก็ต้องมาอุ้มพูดง่ายๆก็ปริ้นเงินมาอุ้มเนี่ยนะแล้วก็ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของนโยบายแบบนี้มันเริ่มไม่ยั่งยืนแล้วนักวิเคราะห์ของญี่ปุ่นเองเนี่ยแหละก็เริ่มรายงานว่าอาจจะต้องกลับลำแล้วไหมนะภายในสัปดาห์หน้าขีดเส้นใต้สัปดาห์หน้าเพราะว่าประเด็นนี้เราพูดถึงกันมาอย่างยาวนานนะว่ามันจะหยุดสักทีนะแต่ว่ามันก็ไม่หยุดสักทีมันก็ไม่เกิดขึ้นอ่ะมาเป็นปีๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าสัปดาห์หน้าเกิดขึ้นจริงๆนะเรื่องของการหยุด bond buying เนี่ยมันจะเป็นการกลับตัวครั้งสำคัญของญี่ปุ่นเลยนะฮะส่วนตัวมองว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะอะไรครับเพราะว่า อี ซี บี ก็กลับตัวแล้ว อี ซี บี ก็กลับด้วยการลดดอกแล้วเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนไปทำตอนเหล็กมันไม่ร้อนไหมอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะทีนี้ไอ้เงินเฟ้อที่อยากจะได้มันได้เพียงพอที่ต้องการแล้วหรือยังอะนะฮะก็ต้องไปว่ากันอีกที